เนื่องด้วยเดือนนี้เป็นเดือนแห่งงานบุญกฐิน ชีต้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้ร่วมบุญงานกฐินในทุกๆที่นะคะ และชีต้าก็ได้รวบรวมงานบุญกฐิน สิบสอง นักษัตริย์ คืองานกฐินที่จัดที่วัดที่มีพระธาตุประจำปีนักษัตริย์ทั้ง สิบสอง ปีค่ะ ได้รวบรวมมาให้ทุกท่านแล้วนะคะ ซึ่งวัดเหล่านี้โดยมากเป็นพระอารามหลวงเป็นกฐินพระราชทาน รวมถึงได้รวบรวมงานบุญกฐินอื่นๆ ฝากบอกบุญกับทุกท่าน ขออนุโมทนาบุญสาธุค่ะ ก่อนจะเข้าคำทำนายนะคะ ก็มาดูว่าดวงดาวที่ย้ายราศีในเดือนนี้มีดังนี้ค่ะ ดวงแรกคือดาวพระพุธนะคะ พระพุธเนี่ยนะคะจะโคจรเดินเสริฐหรือว่าเดินเร็วค่ะ เข้าสู่ราศีพิจิกในวันที่หนึ่งพฤศจิกายน แต่ว่าจะโคจรเดินมนหรือว่าเดินผิดปกติค่ะ เข้าสู่ราศีธนูในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ซึ่งดาวพุธดวงนี้ค่ะ จะเดินผิดปกติคือเดินหน้าถอยหลังนะคะ ในราศีธนูและราศีพิจิกเนี่ย ตั้งแต่ปลายเดือนนี้ไปจนถึงต้นปีหน้าเลยค่ะ ดาวพุธเนี้ยค่ะ ก็จะแทนเรื่องของการสื่อสารนะคะ ดังนั้นในช่วงปลายปีนี้อาจจะเกิดเรื่องของการแฉกันขึ้นอีกรอบนะคะ และก็ขอเตือนนะคะว่าทุกๆราศีเนี่ยจะต้องมีความระมัดระวังนะคะ เรื่องคำพูดการเจรจาการสื่อสารที่หวังอาจจะไม่ได้ที่ได้อาจจะไม่หวังนะคะในช่วงปลายปีนี้ ส่วนดาวพระศุกร์ค่ะจะโคจรย้ายในวันที่สามพฤศจิกายนสู่ราศีกันแต่ว่าโคจรเป็นนิจค่ะ ดาวพระเกตนะคะจะโคจรย้ายในวันที่สี่พฤศจิกายนค่ะ สู่ราศีพฤษภแต่ว่าเจอดาวมฤตยูดาวคู่ศัตรูค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่แบบบุญมีแต่กรรมบังของหลายๆท่านนะคะ ส่วนดาวอังคารค่ะ ท่านจะโคจรย้ายในวันที่สิบห้าพฤศจิกายน เข้าสู่ราศีพิจิกเป็นเกษตร แต่ว่าเจอคู่ศัตรูรุมถึงสองดวงเลยค่ะ ส่วนดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะโคจรย้ายในวันที่สิบเจ็ดพฤศจิกายนค่ะ เข้าสู่ราศีพิจิกเจอคู่ศัตรูเช่นเดียวกัน ส่วนดาวพฤหัสและดาวมฤตยูยังอยู่ที่เดิมค่ะ แต่ว่าก็ยังโคจรเดินถอยหลังอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรในเดือนนี้นะคะ ดาวพระเสาร์ค่ะ ดาวประจำตัวของคุณเนี่ยโคจรเป็นปกติสักทีนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้ตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะมาจนถึงเดือนตุลาคมเนี่ยโคจรเดินถอยหลังอ่อนแรงอ่อนกำลังอยู่ในช่องการเงินค่ะ แต่ว่าเดือนนี้โคจรเดินหน้าเต็มที่แล้วนะ แต่ตัวเราก็ยังไปสัมพันธ์อยู่ในช่องการเงินอยู่ดีนะคะ แล้วก็ในเดือนนี้นะคะ ดาวเสาร์ดาวประจำตัวนอกจากลอยอยู่ในช่องการเงินแล้วยังสัมพันธ์ถึงนะคะ ดาวพุธและดาวพฤหัสตลอดเดือนนะคะ ซึ่งดาวพุธเป็นดาวที่ดีค่ะกับดาวตัวคุณนะ ก็เลยมองว่ามันอาจจะมีเรื่องของ ผลประโยชน์ค่ะที่คุณควรจะได้นะคะ จากเจ้านายนะ หรือจากผู้ใหญ่ภายในบ้านของคุณก็ได้นะ เช่น บางทีคุณอาจจะกำลังรอนะ เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงิน เช่นบางทีแบบผู้ใหญ่เราไม่ค่อยสบายค่ะเราก็อาจจะแบบ advance ออกเงินไปก่อนนะคะก็รอเงินประกันคืนมาในช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีโอกาสได้นะคะในช่วงนี้ด้วย หรือว่าคุณอาจจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกกันนะคะมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ระหว่างคุณกับเจ้านายระหว่างคุณกับผู้ใหญ่ภายในบ้านนะสัมพันธ์ถึงเรื่องของคุณค่าของตัวเองด้วยนะก็แบบเหมือนทำอะไรให้เรารู้สึกว่าตัวเรามันมีคุณค่ามากขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของเงินก็ได้นะคะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ต่างตอบแทนกันนะคะทีนี้ดาวเสาร์ตัวคุณก็สัมพันธ์กันกับดาวพฤหัสด้วยค่ะซึ่งดาวเสาร์กับดาวพฤหัสค่ะเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะคะก็เลยจะทำให้คุณนะนะคะอาจจะมีความรู้สึกว่าวิตกกังวลนะกับเรื่องของคนรอบด้านนะหรือเรื่องของครอบครัวนะบางทีอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณอ่ะอาจจะแบบว่า ญาติพี่น้องอาจจะมาหาคุณที่บ้านก็ได้นะแล้วคุณก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะจะต้อนรับเขาแบบได้ดีได้เต็มที่หรือเปล่านะจะต้องซื้ออะไรมาใส่บ้านเพิ่มเติมไหมบ้านเรามันสะอาดไหมจะต้องดูแลรักษายังไงหรือ เราก็อาจจะเดินทางนะไปหาเขานะแล้วคุณก็อาจจะกังวลว่าเอ๊ะค่าใช้จ่ายอะไรจะเป็นยังไงนะจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะแล้วหลังจากนั้นนะคะดาวเสาร์เนี่ยนะคะก็จะมาสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ดาวอังคารในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนคือครึ่งปักหลังค่ะครึ่งปักหลังเนี่ย อาทิตย์กับอังคารจะมาสัมพันธ์กันนะคะแต่ว่าดาวอาทิตย์เนี่ยถือว่าโอเคนะคะมันเป็นดาวคู่ธาตุแต่ว่าดาวอังคารนะถือว่าเป็นดาวคู่ศัตรู มองว่าช่วงครึ่งตักครึ่งปักหลังมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางนะคะหรือเข้าไปสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของแบบความเจ็บความป่วยความตายความเสียหายหรือการแบบว่าซ่อมแซมอะไรบางอย่างบางคนก็อาจจะแบบมีโอกาสเรียกว่าเอ่อเสียเงินนะเสียเงินไปกับเรื่องของการซ่อมบ้านซ่อมรถนะหรือเรื่องของแบบว่าพวกหนี้บ้านหนี้รถหรือแบบมันอาจจะมีเรื่องของปัญหาเรื่องของความขัดแย้งอะไรบางอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับคนในครอบครัวของคุณนะคะก็ทำให้คุณรู้สึกแบบเอ่อกังวลใจอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆจะบอกว่าดาวพฤหัสอะที่ลอยอยู่ในช่องพันธุอะค่ะโหได้ตำแหน่งเยอะแยะมากมายเลยในเดือนนี้ทั้งเป็นราชาโชคทั้งเป็นปฐมเกณฑ์ทั้งเป็นอุดมเกณฑ์ทั้งเป็นองค์เกณฑ์นะซึ่งจริงๆแล้วอะคนในครอบครัวเนี่ยแหละนะคะที่มองว่าเขามีแบบเขามีศักยภาพอะในการที่จะช่วยเหลือคุณได้บางทีเราอาจจะแบบมีเรื่องมีปัญหามีเรื่องของความขัดแย้งนะแต่สุดท้ายแล้วคนที่แบบเราพึ่งได้จริงๆก็คือคนในครอบครัวนั่นเอง เพียงแต่ว่าคุณก็อาจจะต้องแบบหลับหูหลับตาบ้างเพราะคุณอาจจะรู้สึกว่า ดาวพฤหัสที่อยู่ในช่องพันธุเนี่ยนะเขาจะชอบแบบเจ้าระเบียบไงชอบสั่งชอบสอนชอบแบบให้เราอยู่ในกฎในกรอบในแบบว่าสิ่งแบบแพทเทิร์นที่เขาอยากจะให้เราทำนะซึ่งตัวเราเป็นดาวเสาร์อะซึ่งเราก็ไม่ถูกกับดาวพฤหัสอยู่แล้วเราก็อาจจะรู้สึกว่ามีความอึดอัดใจอะไรอย่างเงี้ยแต่อาจจะต้องแบบเอ่อขอพึ่งเขาขอให้เขาช่วยเหลือแต่เราก็จะต้องแบบปรับเปลี่ยนตัวเองอะไรบางอย่างมันก็เลยมีเรื่องของความขัดแย้งอะไรบางอย่างเกิดขึ้นด้วยนะแต่อย่างไรก็ตามก็ยังมองว่าคนในครอบครัวนี่แหละนะคะที่จะเป็นตัวช่วยกับคุณจริงๆอ่ะในช่วงเวลานี้ มาดูเรื่องของการงานกันนะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานคือดาวพระศุกร์ค่ะ ในปักษ์นี้โคจรอยู่ในภพสุภะเป็นมิตรนะคะ แล้วก็ส่งอิทธิพลถึงตัวคุณค่ะ เพราะว่ามันจะเกิดเกณฑ์การตรีโกณเกิดขึ้นนะ ทำให้ดาวการงานจากช่องสุภะเนี่ยพุ่งมาถึงตัวเรา แล้วก็พุ่งไปที่ช่องปุตตะด้วยนะ เจอสัมพันธ์กับเลขเก้าและเลขศูนย์ด้วยนะ ก็เลยมองว่าเป็นเดือนที่คุณนะค่อนข้างกังวลค่ะ ในเรื่องของความเจริญของคุณนะคะ ว่าจะไปอยู่ในทิศทางไหน บางทีก็อาจจะกังวลกับเจ้านายอ่ะ ซึ่งเจ้านายก็อาจจะเป็นเจ้านายใหม่ก็ได้นะคะ เขาแบบเออเขาจะเป็นยังไงนะ เขาจะโอเคหรือเปล่า เราจะเข้ากันกับเขาได้ไหม หรือว่าเจ้านายของเราเนี่ย เอ๊ะดูเขาจะเข้ากันกับลูกน้องได้หรือเปล่านะ เขาอาจจะมีปัญหาอะไรบางอย่างกับลูกน้อง หรือมีลูกน้องเข้าใหม่มา อะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะแบบว่า ไม่รู้จะ handle กับลูกน้องใหม่ยังไง เช่นลูกน้องใหม่อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ค่อยแบบว่าทำงานไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าวิตกกังวลนะคะ กับทั้งแบบผู้ที่แบบเหนือคุณนะคะ เจ้านายคุณและผู้ที่อยู่ใต้คุณเหมือนกันนะ เขาก็จะมีอิทธิพลมาถึงตัวคุณ ก็เลยค่อนข้างกังวลใจในในสิ่งนี้นะ หรือถ้าเกิดว่าคุณเป็นเจ้าของกิจการ คุณจะค่อนข้างห่วงนะในเรื่องของแบบ อนาคตในเรื่องของงานของคุณนะว่ามันจะไปในทิศทางไหนแนวทางไหนอ่ะ แล้วก็ยังห่วงลูกน้องลูกหลานบริวารของคุณด้วยนะ ว่าคุณจะพาเขาไปในสู่แบบโหมดของความเจริญได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ในช่องการงานนะคะ ก็ดันมีดาวคู่ศัตรูนะ เลขหนึ่งเลขสามเนี่ยโคจรสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ แต่ว่าเลขหนึ่งเลขสามเนี่ยจะอยู่ถึงแค่ประมาณช่วงกลางปักเท่านั้นนะ ก็เลยมองว่าในช่วงครึ่งปักแรกอ่ะมันมีเหตุหรือมันมีอุปสรรค มันอาจจะมีเรื่องของความขัดแย้ง มันอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง แบบเปลี่ยนออฟฟิศย้ายออฟฟิศนะ หรือว่ามีเรื่องของปัญหาอะไรบางอย่างอ่ะที่แบบทำให้เรื่องของการงานของคุณมันไม่ มันสะดุดนะคะ แต่พอดาวอังคารกับดาวอาทิตย์เนี่ยท่านย้ายออกจากช่องการงานนะคะ ก็คือจะย้ายออกไปช่วงกลางปักนั่นแหละนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ก็จะส่อง เขาเรียกส่องกระแสนะมาถึงในช่องการงานนะ ก็อาจจะแบบพอกลางปักเป็นต้นไปมันจะเริ่มแบบคิดได้แล้วไง อาจจะเริ่มแบบว่าเหมือนมีตัวช่วยนะ มีผู้ใหญ่พฤหัสคือปัญญาความรู้ผู้ใหญ่เนี่ยเข้ามาช่วยเข้ามา support นะ ทำให้เรื่องของการงานของเราอ่ะ มันไปต่อได้นะ มันมันมีที่พึ่งนะ มันมีแบบว่าเรื่องของแบบเอาอาจจะเป็นแบบเอาความรู้เข้ามา เอา connection เข้ามา เอาเรื่องของการเรียนการศึกษานะ เอาเรื่องของผู้ใหญ่อะไรบางอย่างเข้ามานะ ทำให้แบบเรื่องของงานของเราอ่ะ มันไม่ได้แบบเป็นการทะเลาะกัน ขัดแย้งกันอ่ะ มันใช้ปัญญานะ ในการแบบว่า คิดคุยหรือแบบทุกอย่างมันอยู่ในกฎในกรอบในระเบียบอยู่ในศีลธรรมอยู่ในความถูกต้องมากกว่าที่จะถูกใจหรือมากกว่าเรื่องของการใช้อารมณ์อ่ะนะคะ ก็เลยมองว่าเรื่องของการงานในช่วงครึ่งปักหลังอ่ะจะโดดเด่นขึ้น มาดูเรื่องของการเงินกันบ้างค่ะ ดาวการเงินเนี่ยคือดาวพระราหูนะท่านย้ายออกจากดาวคู่ศัตรูแล้วนะเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่ในภพใหม่ด้วยก็คือภพสหัชชะนะแสดงว่าการเงินของคนมังกรน่ะอีกปีครึ่งนี้นะรู้ไปเลยว่ามาจากของเรื่องของสังคมที่คุณเข้าไปอยู่ connection ของคุณคนรอบด้านของคุณนะคะจะเป็นกลุ่มที่จะให้เงินกับคุณได้นะโดยเฉพาะกลุ่มคนต่างประเทศนะโดยเฉพาะคนจีนนะหรือเรื่องของกลุ่มคนที่เกี่ยวข้องกับดาวราหูต่างๆอะค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักการเมืองคนบันเทิงธุรกิจรูปแบบใหม่ๆที่แบบแตกต่างจากรูปแบบปัจจุบันเรื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเชื่อสายมูรวมถึงนะคะสัจจะมันเป็นเรื่องของการสื่อสารนะการสื่อสารการสร้าง connection นะคะจะทำให้เราได้เงินมาการสื่อสารก็มีทั้งเรื่องของโลกออนไลน์ ดังนั้นนะคะใครอยากได้เงินนะก็จะต้องพุ่งเป้านะคะไปหากลุ่มคนต่างๆเหล่านี้นะรวมถึงคนรอบตัวคุณนะก็จะมีแต่เขาเรียกว่าเป็นดาวราหูในช่วงปีครึ่งนี้นะก็เป็นพวกแบบแปลกๆนะแต่ว่าคุณก็จะถูกใจนะเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณคือดาวเสาร์เป็นดาวคู่มิตรนะก็เลยมองว่ากลุ่มสังคมของคุณนะก็จะทำให้คุณแบบเขาเรียกว่ามีตัวตนนะมีความยิ่งใหญ่แล้วก็มีเงินด้วยนะคะในในหนึ่งปีครึ่งนี้ส่วนในเดือนนี้นะคะดาวการเงินดาวราหูจะสัมพันธ์กันกับดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวอังคารนะคะเป็นแสงของดาวนะก็เลยมองว่าในเดือนนี้ราหูกับดาวศุกร์เนี่ยนะคะมันเป็นเรื่องของเงินที่มาจากเรื่องของแบบการปรึกษาหารือพวกงาน consultant อะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะรวมถึงเงินน่ะก็อาจจะมาจากเรื่องของโครงการใหม่ๆอะไรก็ตามที่คุณกำลังริเริ่มสิ่งอะไรต่างๆที่คุณกำลังจะทำร่วมกันกับ บริวารของคุณลูกน้องของคุณหรือลูกค้าของคุณที่มีการแบบร่วมทุนกันที่มีการแบบร่วมมือกันจับมือกันนะคะก็มองว่าค่อนข้างโดดเด่นในเดือนนี้ แต่รายจ่ายยังมีอยู่นะเพราะว่าราหูสัมพันธ์กันกับดาวพุธนะอันนี้ตลอดเดือน ราหูสัมพันธ์ถึงดาวพุธถึงวีคที่สามนะคะก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่มาจากนะคะเรื่องของหนี้สินนะหรือเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะส่วนวันที่สิบห้าเนี่ยนะคะและสิบเจ็ดเนี่ยดาวอาทิตย์กับดาวอังคารจะมาสัมพันธ์กันกับดาวการเงินของคุณค่ะก็มองว่าในช่วงกลางปักเป็นต้นไปนะก็อาจจะต้องระมัดระวังนะเรื่องของเกณฑ์รายจ่ายนะที่มาจากเรื่องของการแบบเดินทางนะเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องของความเจ็บป่วยนะแต่ก็ยังมีโอกาสได้เงินมาค่ะ เน้นไปในรูปแบบของการหาเงินที่แบบคือดาวธาตุลมอะเลขแปดเลขสามอะสัมพันธ์ถึงกันนะคะคือเงินที่แบบมาแบบไวๆนะคะแบบงานเป็นจ็อบจ็อบงานฟรีแลนซ์งานเป็นโปรเจกต์งานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนไหวไปมานะคะก็คือแบบว่าอาจจะไปออกบูธนะหรือเดินทางไปตรงนั้นตรงนี้แล้วคุณก็อาจจะได้แบบเงิน per diem อะไรบางอย่างเพิ่มขึ้นนะคะหรืองานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของฝีมือของคุณนะทำเป็นครั้งคราวนะงานกลุ่มนี้ก็มองว่าค่อนข้างโดดเด่นในช่วงกลางปักเป็นต้นไปค่ะแล้วก็จะทำให้คุณแบบว่าเออได้เงินนะหรือมันมาแบบ คล่องตัวเลยอยู่ดีๆช่วงแบบว่ากลางปักปลายอ่ะก็รู้สึกว่าเออมันมีเรื่องของรายได้เข้ามาแบบว่าอย่างคล่องมือมากขึ้นนะแต่ก็ยังมีเรื่องของเกณฑ์รายจ่ายนะเพราะอย่างที่บอกคือดาวพุธกับดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่ศัตรูของดาวราหูนะส่วนมากก็จะมาจากเรื่องของสุขภาพหรือเรื่องของผู้ใหญ่ภายในบ้านนั่นเอง และเพิ่มอีกนิดนึงนะคะดาวอังคารเนี่ยนะคะเป็นดาวคู่ธาตุลมกับดาวการเงินนะคะจะมาส่งอิทธิพลในวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะซึ่งนะคะมองว่าถ้าเกิดใครทำงานที่เกี่ยวข้องกับดาวธาตุลมอ่ะนะคะคือพวกแบบโลจิสติกอะไรพวกนี้นะก็ค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยนะรวมถึงนะคะถ้าเกิดว่าใครแบบปล่อยแบบบ้านเช่า กลุ่มหรือรถเช่าอะไรอย่างเงี้ยหรือเช่าที่ดินหรืออะไรอย่างเงี้ยนะก็มีเกณฑ์นะมีลูกค้านะมีเกณฑ์ได้เงินด้วยนะตั้งแต่วันที่สิบห้าพฤศจิกายนนี้ค่ะ มาดูเรื่องของความรักกันนะคะจะเห็นได้เลยว่าไม่มีดวงดาวนะคะลอยอยู่ที่ภพปัตตนิหรือว่าฝั่งตรงข้ามนะคะแต่ว่าดาวที่สัมพันธ์เนี่ยนะก็อาจจะเป็นดาวที่โยกหน้าช่องปัตตนิก็คือดาวศุกร์ที่อยู่ในราศีกันนั่นเองนะคะก็เลยมองว่านะความรักนะคะในช่วงปักนี้นะคนรักของเรานะคะจะเป็นช่วงที่ เดินทางบ่อยนะคะหรือว่าแบบมีแบบหน้าที่กับคนในสังคมอะค่ะนะคะเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยนะคะถ้าเราวางลัคนาไว้ที่ปัตตนิเนี่ยดาวศุกร์จะเป็นสามกับช่องปัตตานีนะเป็นเกณฑ์ปฐมเกณฑ์นั่นเองนะก็คือแบบค่อนข้างโดดเด่นในหมู่สังคมนะอาจจะต้องแบบไปออกนอกหน้าไปตรงนั้นตรงนี้นะไปเรื่องของกลุ่มก้อนกลุ่มของงานสังคมนะคนรอบด้านนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าว่าเราวางลัคนาไว้ที่ช่องปัตตานีเนี่ยเลขแปดเลขสี่เลขหนึ่งเลขสามเนี่ยก็จะอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นแบบตรีโกณนะถึงช่องปัตตานีนั่นเองนะก็เลยมองว่าราหูเนี่ยก็จะมามีอิทธิพลกับคู่ครองด้วยนะมันเป็นเรื่องของความวุ่นนะมันจะวุ่นวายนะบางทีอาจจะวุ่นเรื่องของงานบุญงานกุศลเรื่องของผู้ใหญ่นะเรื่องของแบบว่าเจ้านายเรื่องของงานอะไรบางอย่างที่แบบมันค่อนข้างแบบมีมามากมายในช่วงเวลานี้นะคะดาวพุธเนี่ยก็จะเป็นปุตตะนะของช่องปัตตานีนะ มันแล้วก็ดาวอาทิตย์ดาวอังคารก็จะเป็นปุตตะของช่องปัตตานีนะก็เลยมองว่าเป็นแบบเดือนที่เขาแบบเรื่องของแบบงานสังคมอะนะคะงานสังคมงานแบบนู้นงานนี้เผลอๆเนี่ยบางทีทำอะไรแบบมากนะก็อาจจะแบบเกิดปัญหาตามมาภายหลังได้นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งที่อาจจะเกิดขึ้นกับลูกน้องเรื่องเรื่องลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่ามันอาจจะมีเรื่องของปากเสียงอะไรบางอย่างตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะเพราะว่าพอเราไปเจอคนเยอะๆอะค่ะหรือเรายุ่งวุ่นวายมีอะไรให้เราที่จะต้องแบบทำมากมายมันก็จะเกิดเรื่องของข้อผิดพลาด ตามมาได้ด้วยเช่นเดียวกันก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนามังกรนะคะใครสนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ